สิ่งต่อไปที่ผมจะพูดต่อก็คือว่ามันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เมื่อมันถูกเกิดขึ้นแล้วในวัฒนธรรมเนี่ยเราต้องเก็บกวาดนะครับอย่างหนึ่งก็คือว่าคำเผยพระวจนะแง่ลบ นะฮะ เมื่อเราพูดถึงคำเผยพระวจนะแง่ลบนี้เนี่ยอยากจะอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ให้ฟังสุภาษิตบทที่สิบแปดข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้นและผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน นะครับ ผม ตั้งแต่เป็นเด็กๆแล้วคุณแม่สอนอย่างหนึ่งหมอไก่สอนผมอย่างหนึ่งบอกว่าคำพูดของเรามีสิทธิอำนาจ และให้เราระวัง ในการพูดหลายคนเราอาจจะเคยได้ยินสุภาษิต ไทยที่บอกว่า เมื่อเราก่อนที่เราจะพูดเนี่ยเราเป็นเจ้านายของคำพูดแต่หลังจากที่เราพูดไปแล้วคำพูดจะเป็นเจ้านายของเรา นะครับ ถ้าพี่น้องลองคิดดูดีๆผมคิดว่าอันนี้มาจากพระคัมภีร์นะ เราทั้งหลายเป็นพระฉายของพระเจ้า ถ้าเราเป็นพระฉายของพระเจ้าทุกอย่างที่เราทำออกมาเนี่ยก็เป็นเหมือนการก๊อปปี้พระองค์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราพูด เรากำลังพูด คำพูดของพระองค์เพราะเราเป็นตัวก๊อปปี้ของพระองค์ แต่ถ้าเราดูในปฐมกาลนะครับ เมื่อพระองค์พูด นะครับพระวาทะของพระองค์ทำยังไงครับพระวาทะของพระองค์สร้างน้ำและแผ่นดินพระวาทะของพระองค์ทำให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นพระวาทะของพระองค์ทำให้บางสิ่งบางอย่างดับไป นะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังสื่อสารกับเราก็คือว่าคำพูดของเรามีสิทธิอำนาจคำพูดของเราสามารถให้ชีวิต หรือทำให้บางสิ่งบางอย่างตายได้ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเมื่อเราเผยพระวจนะไม่ใช่เพียงเผยพระวจนะเท่านั้นพี่น้อง แม้แต่การพูดเล่น หรือว่าการ หยอกล้อแซวกันนะครับผมคิดว่า เมื่อเรารู้ว่าเราเป็นใคร และเรารู้ว่าเราสำคัญขนาดไหนและเราเป็นลูกของพระเจ้ายิ่งเรารู้ว่าเราสำคัญขนาดไหนและเราเป็นเจ้าชายและเจ้าหญิงของพระเจ้าเราจะระวังคำพูดของเรามากขึ้นเท่านั้นเพราะเรารู้ว่าคำพูดของเรามีสิทธิอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลง destiny ของใครบางคนที่จะเสริมสร้างทำให้เขาไปถึง destiny ที่จะทำให้เขามีชีวิตหรืออาจจะสามารถฆ่าเขาได้นะครับผม พระคัมภีร์ได้บอกอย่างชัดเจนบอกว่าคำพูดของเรานี้เนี่ยความเป็นและความตายแขวนอยู่บนคำพูดของเรา นะครับผม ผมจะยกตัวอย่าง คำเผยพระวจนะที่เทาๆนะครับ ไม่รู้ว่าเราเคยได้ รับคำเผยพระวจนะประมาณนี้หรือเปล่าแต่มีตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าดีมาก มีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งเผยพระวจนะให้กับศิษยาภิบาลบอกว่า อาจารย์ครับ ชีวิตของท่านนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนโยบ ท่านอยู่ในฤดูกาลที่ ยากลำบากและพระเจ้า จะพรากทุกอย่างออกไปจากท่าน แต่ไม่ต้องกลัว หลังจากหมดช่วงเวลานี้แล้วเนี่ย พระเจ้าจะคืนให้สองเท่า ผมว่าคำเผยพระวจนะนี้เป็นสี่เท่านะ พอผมได้ยินคำเผยพระวจนะนี้เนี่ย มันก็ต้องมานั่งประมวลผลนิดนึงนะครับถ้าสมมติพูดได้ง่ายถ้าสมมติเราเป็นอาจารย์คนนั้นที่ต้องไปรับคำเผยพระวจนะนั้นนะ ผมคิดว่าผมจะไม่ดีใจนะ ผมคิดว่าเมียเราก็ต้องตายลูกก็ต้องตายกระต่ายเราก็ต้องตายนะครับพ่อแม่เราก็ต้องตายตายหมดนะครับแต่พระเจ้าจะเพิ่มให้เป็นสองเท่าจะมีเมียสองคนนะครับจะมีกระต่ายสองตัวนะครับจะมีบ้านสองหลังนะครับ ผมไม่อยากได้พี่น้อง ผมอยากได้กระต่ายตัวนี้ผมอยากได้เมียคนนี้ผมอยากได้พ่อแม่คนนี้นะครับ คือพูดง่ายๆว่า ถ้าสมมติเราไม่ได้อยากถ้าสมมติเราเองเนี่ยเผยพระวจนะคำนั้นไปและเราไม่ได้อยากได้คำเผยพระวจนะนั้นเองเนี่ยอย่าเผยพระวจนะสิ่งนั้น นะครับให้เราลองคิดดูว่าถ้าเรารับคำที่เราพูดออกมานั้นน่ะ ถ้าเรายังไม่ชอบมันน่ะอย่าพูดสิ่งนั้น นะครับอันนี้การแนวแนวทางง่ายๆเลยนะ นะครับแล้วผมจะบอกว่าอันนี้คือตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงพี่น้อง ผมอ่านในหนังสือนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ผู้เขียนหนังสือเนี่ยให้มาแล้วผมก็เก็บมานะครับ อันนี้ไม่ใช่คำเผยพระวจนะที่หนุนใจ ชูใจ หรือว่าทำให้สิ่งทำให้คนนั้นน่ะเข้าใกล้หัวใจของพระเจ้าเลยแต่ในทางตรงกันข้ามผมคิดว่าเป็นคำเผยพระวจนะที่ฆ่าชีวิตนะครับ คำเผยพระวจนะถึงแม้ว่ามันจะจบสวยนะครับถึงแม้บอกว่าโอ้สิ่งนี้แบบยังไงพระเจ้าจะให้ท่านคืนสองเท่านะครับถึงแม้มันจะจบสวยแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นคำเผยพระวจนะที่ดีเสมอไป นะครับ ก็ง่ายๆนะครับถ้าเราไม่อยากรับสิ่งนั้นเองก็ อย่าอย่าเผยพระวจนะสิ่งนั้นนะครับผมขอบคุณพระเจ้าที่ในเรื่องราวนะครับที่ที่ตัวอย่างที่ผมเอามาเนี่ยคือ มีคนเผยพระวจนะให้กับศิษยาภิบาลคนนี้และศิษยาภิบาลคนนี้เนี่ยก็เก็บไปคิดนะครับแต่ว่าศิษยาภิบาลคนนี้เนี่ยคิดว่ามันไม่ใช่คำเผยพระวจนะที่ถูกต้อง ก็เลยนำคำเผยพระวจนะเนี่ยไปให้กับ ศิษยาภิบาลที่อยู่เหนือเขาในคริสตจักรอีกทีหนึ่งนะครับเพื่ออธิษฐานเพื่อให้ผู้นำของเขาเนี่ย เผยพระวจนะสิ่งใหม่ให้นะครับเพื่อที่จะเป็นแง่บวกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นคำที่ build up cheer up draw near หนุนใจเสริมสร้างแล้วก็ดึงเขาเข้าใกล้หัวใจของพระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง แนวทางคร่าวๆของเราก็คือว่า ในการที่เราเผยพระวจนะนี้เนี่ย คำพูดของเรามีสิทธิอำนาจนะครับ ผมเชื่อว่าหลายครั้งเนี่ยคนที่ พูดสบถ หรือว่าพูดสิ่งที่ในสังคมของเรานี้เนี่ยพูดสิ่งที่คำหยาบ พูดสิ่งที่เสียดสีหรือพูดสิ่งที่ มันเป็นการทำลายคนอื่นหรือว่านินทาคนอื่นนี้เนี่ยพี่น้อง รู้ไหมว่ารากมันมาจากอะไร รากมันมาจากการที่เขาเขาไม่รู้ว่าเขาสำคัญมากขนาดไหน ผมเชื่อว่าคนที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เขาจะระวังคำพูดของตัวเองและรู้ว่าเมื่อเขาพูดอะไรไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อโลกนี้พี่น้องลองคิดดูถ้าสมมติเราเป็นอีลอน มัสก์นะครับอีลอน มัสก์เนี่ยโพสต์ Twitter แค่อันเดียวนะครับ coin บางตัวหล่นเลยนะครับแล้วก็ coin บางตัวขึ้นเลยนะครับ แค่โพสต์แบบแค่พิมพ์ว่างๆนั่งเข้าห้องน้ำอยู่พิมพ์ไงครับคือเปลี่ยนเศรษฐกิจของทั้งโลกนะครับผมเชื่อพระเจ้าเรียกเราเป็นอย่างนั้นพี่น้องผมให้ตัวอย่างนี้บอกว่าคำพูดของเรามีสิทธิอำนาจ ที่เมื่อเราพูดอะไรออกไปนี้เนี่ยมันจะสร้างชีวิต มันจะให้กำลังใจ มันจะเสริมสร้างมันจะเปลี่ยน destiny มันจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของโลกนี้เช่นเดียวกันเมื่อเราสบถเมื่อเราพูดสิ่งที่แง่ลบออกไปมันจะส่งผลกระทบที่ไม่ได้ดีกับประวัติศาสตร์ของโลกนี้นะครับยิ่งเรา ยิ่งเราเข้าใจว่าเราถูกสร้างมาดีขนาดไหนนะครับนั่นคือผลพลอยได้ของสิ่งที่เราจะเป็น นะครับโอเคคำเผยพระวจนะอีกอันหนึ่งก็คือว่าคำเผยพระวจนะแบบตักเตือนนะครับวันนี้ผมจะจับฉ่ายนิดหน่อยนะพี่น้องนะคือมันมีหลายอย่างที่อยากจะพูดนะครับ คำเผยพระวจนะตักเตือนนี้เนี่ยผมจำได้ว่ามี มีพระเจ้าพูดกับ ขอยกตัวอย่างนี้ ก่อนที่จะมีโควิด เรา ผมไม่คิดว่าจะมีใครคิดว่ามันจะมีโควิดใช่ไหม ผมจำได้ว่าผมได้ยินข่าวเรื่องโควิดที่อู่ฮั่น แล้วผมก็คิดว่ามันก็คงจบในอู่ฮั่นมันก็เป็นคงแบบไข้หวัดอันนึงใครจะไปคิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา สามสี่ ปี ใช่ไหมครับ แต่ว่าก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นเนี่ย มีน้องคนหนึ่งนะครับที่เป็นคริสเตียนนะครับอยู่ในโบสถ์สภาด้วยนะครับ เขาเขา เขาได้ยินเสียงของพระเจ้า แล้ว แล้วเขาบอกว่า เนี่ยจะมีโรคระบาดเกิดขึ้น แล้วเขาก็ไปซื้อของตุนแล้วเขาก็ไปนี้ นะครับแล้วเขาก็โทรมาถามบอกว่าทำยังไงดีเนี่ยกลัวมากเลยแบบ พระเจ้าแบบ การสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะครับผม ถ้าตอนนั้นผมก็แบบเออก็เอาจริงๆนะก็ไม่แน่ใจคือมันดูเวอร์มากเลยคือแบบ มันดูแบบมันดูไม่ใช่อ่ะมันดูแบบ แต่ตอนนี้เมื่อเวลาผ่านไปมันก็พิสูจน์ว่าพระเจ้าพูดกับเขาจริงๆนะครับ ผมอยากจะบอกว่า <coughs> หลายครั้งเนี่ยพระเจ้าพูดกับเรา พระเจ้าพูดกับเราเพื่อที่เราจะให้เราสื่อสารคำตักเตือน หรือว่ายกตัวอย่างสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยสมมติวันหนึ่งพระเจ้าพูดกับเราบอกว่าถ้าเราเป็นคนคนนั้นพี่น้อง ในขณะที่โควิดยังไม่เกิดแต่พระเจ้าพูดกับเราบอกว่าโควิดกำลังจะมา แนวทางในการเผยพระวจนะของเราจะเป็นยังไง เมื่อบอกว่าโอ๊ยก็อาร์คสอนไปแล้วนี่บอกว่าห้ามเผยพระวจนะแง่ลบ ห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นแนวทางไม่ถูกต้องแล้วเราจะทำยังไงล่ะ คือแบบ จะมานมัสการเช้าวันอาทิตย์แล้วก็ แบบลุกขึ้นยืนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวโควิดจะมามันก็ไม่น่าใช่ใช่ไหม แนวทางนะครับของการที่ถ้าสมมติพระเจ้าพูดกับเราเช่นนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ไม่ไม่ใช่แค่เรื่องโควิดนะพี่น้องอย่างแรกถ้าสมมติมีข้อความประมาณนี้ที่พระเจ้าพูดกับเราอย่างแรกให้เราถามตัวเองก่อน นะครับว่าถามตัวเองว่าถ้าสมมติเราได้คำตักเตือนนะครับคำเผยพระวจนะที่เป็นคำตักเตือนหรือพระเจ้าพูดคำตักเตือนกับเราบ่อยๆนะให้เราถามตัวเองก่อนว่า เราเป็นตัวปัญหาหรือเปล่านะครับบางทีเนี่ยไม่ไม่ต้องถึงโควิดไม่ต้องอะไรนะหรอกคือแบบบางทีเนี่ยพระเจ้าพูดกับเราไม่ได้ต้องการให้เราพูดกับคนอื่นแต่พระเจ้ากำลังพูดกับเราเพราะว่าเราเป็นตัวปัญหา และพระเจ้าอยากจะแก้ที่เรา นะครับถ้าสมมติเราได้รับคำตักเตือนบ่อยๆเนี่ยให้เราเริ่มอย่างแรกเลยนะอย่าเพิ่งไปที่คนอื่นถามตัวเองก่อนบอกว่าเราเป็นปัญหาหรือเปล่า นะครับ เราเป็นตัวปัญหาหรือเปล่าบางทีมันอาจจะจบแค่นั้นนะครับพระเจ้าพูดกับเราเราคิดว่าโอ้ยพระเจ้าจะพูดกับคนอื่นไม่ใช่พระเจ้าพูดกับท่านนั่นแหละเพราะท่านเป็นตัวปัญหานะครับอันที่สองนะครับ สมมุติพระเจ้าบางครั้งเนี่ยพระเจ้าให้ข้อความอะไรกับเราให้ความฝันพระเจ้าพูดอะไรกับเราถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นอย่างเช่นยกตัวอย่างโควิดนะครับผม เมื่อเราเป็นลูกของพระองค์เนี่ยเรารู้อย่างหนึ่งว่า เมื่อพระองค์พูดกับเรานี้เนี่ยเมื่อพระองค์ให้เราเห็นปัญหา พระองค์ไม่ได้เพียงแค่ให้เราเห็นปัญหาอย่างเดียวแต่พระองค์เรียกเราที่จะเป็นคำตอบ ผมคิดว่าไม่ใช่น้ำพระทัยของพระองค์ที่จะให้เราปลดปล่อยความกลัว เข้าสู่จิตใจของตัวเองของเพื่อนของคนรอบข้างนะครับ แต่เมื่อพระเจ้าให้ความฝันหรือว่าให้คำพูด พระเจ้าพูดกับเราเป็นการตักเตือนบ่อยๆเนี่ยให้เราอธิษฐานถึงสถานการณ์นั้นนะครับ ถึงความปลอดภัยของคนอื่นๆนะครับแล้วก็อธิษฐาน ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าแอกนี้เนี่ยมันจะถูกยกออกไปจากเรานะครับอธิษฐานไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรารู้ว่าพระเจ้าเปิดเผยให้กับเราเพราะรู้ว่าเราเป็นคำตอบและต้องการให้เราอธิษฐานนะครับเรามีตัวอย่างหลายครั้งในที่ที่เราเป็นพยาน ในโบสถ์ใช่ไหมมีหลายคนที่ฝันตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วพระเจ้าเรียกให้เราอธิษฐานนั่นแหละ บางทีเราอาจจะเห็นปัญหาแต่ให้เราอธิษฐานต้านสิ่งนั้นเพราะพระเจ้าอยากจะให้เรายืนอยู่ที่กำแพง นะครับผมอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ มี ภรรยาผมเคยให้ตัวอย่างนะครับมีเพื่อนของเขาที่ ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วเขาก็ฝันตลอดนะครับหน้าที่ของเขานะครับคืออะไรครับ อธิษฐานอธิษฐานเผื่อเพื่อนคนนั้นอธิษฐานเผื่อเพื่อนคนนั้นจนกว่าแอกนั้นมันจะออกไป นะครับผม แต่ถ้าสมมุติเราได้รับถ้อยคำให้คนคนนั้นเราอธิษฐานให้กับเขาไปเรื่อยๆนะครับอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานไปเรื่อยๆ แต่ว่าคำคำนั้นเนี่ย มันยังไม่ออกไปจากชีวิตของเรานะครับและเราก็รู้สึกว่ามันมากกว่าแบบ อำนาจของเราที่เราจะสมมติ เราเป็นสมาชิกคนหนึ่งนะครับสมมติเราเป็นสมาชิกคนหนึ่งเราฝันว่า มีคนคนหนึ่งนะครับสมาชิกในโบสถ์เนี่ยกำลังล่วงประเวณีนะครับเราฝันทุกวันเลยฝันทุกวันเลยแบบนาย นายเนี่ยกำลังล่วงประเวณีตลอดตลอดเราฝันทุกวันแล้วเราก็ตื่นมากลางดึกอธิษฐาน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 นะครับ เราก็อธิษฐานแต่ไม่รู้แอกมันจะออกไปเมื่อไหร่สักทีนะครับ ผมคิดว่า <coughs> หากหากเราแบบ มันยังมีสิ่งนี้อยู่นี้เนี่ยผมคิดว่าอย่างแรกก็คือว่าให้เราไปเผยพระวจนะให้กับคนคนนั้นแต่ไม่ได้เผยพระวจนะคำกล่าวโทษนะ ถามพระเจ้าว่าพระเจ้าขอสติปัญญาให้กับเราที่เราจะเผยพระวจนะที่เป็นชีวิตแล้วก็เรียกทองคำแล้วก็เดสตินีให้กับคนคนนั้นได้ยังไง แล้วก็ให้เราพูดสิ่งนั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติเราฝันเห็นคนหนึ่งล่วงประเวณีนะครับอยู่บ่อยๆนะครับ เป็นไปได้ที่พระเจ้าจะพูดกับเราเพื่อที่เราจะเป็นคำตอบ ผมคิดว่าพระคุณของพระเจ้าอยู่กับเราให้เราเดินไปหาคนคนนั้นนะเราบอกว่าพระเจ้าเรียกท่าน ให้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์และนำชนชาตินี้อะไรบลาบลาบลาไม่ว่าพระเจ้าจะนำท่านอะไรนะครับให้เรียกทองคำออกมาจากเขานะครับแต่ ถ้าสมมุติ คำตักเตือนนั้นยังอยู่นะครับหลังจากที่เราเผยพระวจนะชีวิตให้กับเขาแล้วสองครั้งสามครั้งนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือว่าให้เรามอบสิ่งนี้ให้กับผู้นำนะครับ ให้ผู้นำจัดการนะครับให้ผู้นำดูแลนะครับผมและเมื่อให้ผู้นำดูแลแล้วเนี่ยให้เรามอบสิ่งนั้นให้กับผู้นำโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเชื่อใจว่าผู้นำจะช่วยเราในการที่จะ ทำสิ่งนี้เพราะผู้นำมีสิทธิอำนาจในการที่จะดูแลคนคนนั้นนะครับ
All your eyes, take a mind. Get all your these, make 'em these. All your eyes, take a mind.